สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมังกรนะเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ เด็กถือไม้ Wheel of Fortune The Star 10 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ราชาถือดาบครับโอเคไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานโอเคถึงดีเลยนะครับเพราะว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรเนี่ยก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับดาวแห่งความรักเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุเนาะได้ตำแหน่งพันธุในเรือนเกณฑ์ด้วยนะอ่อนกำลังลงเป็นประก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าดาว ศุกร์คือ4นะครับเป็น4กับลัคนานะเป็นตำแหน่งที่4ก็คือหมายถึงตำแหน่งพันธุนั่นเองก็เลยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอีกนัยสำคัญหนึ่งนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยก็จะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ไพ่บอกค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีเลยเพราะว่าความรักเนี่ยมันมีในการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น The Wheel of Fortune นะครับแล้วก็มี The Star มาหมายถึงความหวังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงความรู้สึกที่ดีหมายถึงการถ่ายเทพลังงานการฟื้นฟูสถานภาพสิ่งต่างๆดีขึ้นมีการแบบจัดการคิดทำต่างๆอะไรแบบนี้รอบคอบนะครับแล้วก็ดูมีเหตุมีผลในการตัดสินใจคิงถือดาบนะมีเหตุมีผลในการคิดในการตัดสินใจในการที่จะ ก้าวไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมมี passion นะครับเด็กถือไม้ถึงแม้จะเป็นเด็กถือไม้แต่ก็มีโอกาสที่จะแบบเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการเติบโตและพัฒนาขึ้นไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะเพราะว่ามี Wheel of Fortune ด้วยนะครับหมายถึงการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปถึงณจุดความรู้สึกหรือความสำเร็จจนถึง10เหรียญเห็นไหมครับ10เหรียญคือความสุขความสมหวังความบริบูรณ์มันเป็นโอกาสที่ชาวราศีมังกรจะได้รับสิ่งดีๆนะครับหรือว่าโอกาสดีๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกันนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆแล้วนะครับ ทีเนี้ยไพ่บอกว่ามีคิงถือดาบ คิงถือดาบเนี่ย คุณนะครับกับเขาคนนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งค่อนข้างดูจริงจังซีเรียสนิดนึงแต่ก็มีเหตุมีผลในการที่จะคิดแล้วก็ทำนะครับในเรื่องของความรู้สึกก็โอเคค่อยเป็นค่อยไปนะทุกอย่างจะโอเคขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราอึดอัดสิ่งที่เราต้องการคำตอบสิ่งต้องการ เดินหน้าต่อมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะไพ่ The Star มันคือการ healing มันคือการเยียวยาคือการถ่ายเทพลังงานนะครับความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เป็น toxic ต่างๆปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทำให้ความรักความสุขการเติมเต็มได้ถึง10เหรียญเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับไพ่นะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีมังกรเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยนะครับ ดาวอังคารก็โคจร กำลังโคจรออกไปนะครับเนาะ จากเรือนปัตตนิคือเรือนที่7คือลัค เรือนของคู่ก็จะไปตกในเรือนมรณะก็จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่าง1ดาบ กงล้อแห่งโชคลาภมาตรงกันเป๊ะเลย double ถือว่าดีมากนะครับ7ถ้วย4ไม้ ใบสุดท้ายราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับราชินีถือดาบมาจนได้ ราชากับราชินีถือดาบมาพร้อมกันนะครับเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าการที่เขากับเรามีโอกาสมีแนวโน้มความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่มันอาจจะไปต่อได้แต่มันก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามทั้งสองฝ่ายนะเพราะบางครั้งการ action ระหว่างกันและกันมันก็อาจจะมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะดูมีเหตุมีผลในการตัดสินใจทั้งคู่นะครับมันก็โอเคมันก็อาจจะหาจุดลงตรงกลางได้โอเคอยู่แต่ถ้ามันจะเป็นไปได้ให้เราพยายามคิดทบทวนไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตกอยู่ที่คุณกับเขา2คนก็คือ1ดาบนั่นเองนะครับแล้วก็มีไพ่4ไม้ก็คือตัดสินใจที่จะเคลียร์แล้วก็จบปัญหาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้4ไม้นะครับหมายถึงความมั่นคงหมายถึงข่าวดีหมายถึงการปลุกปักสิ่งต่างๆได้มั่นคงขึ้นเพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านหมายถึงหลักทรัพย์หมายถึงความมั่นคงนั่นแปลว่าคุณกำลังจะมีความมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นถึงแม้จะเป็นตำแหน่งประลักเกษตรหมายถึงอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการอ่อนอกอ่อนใจบ้างแต่สุดท้ายมันก็จะได้ความมั่นคงที่ดีนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณอาจจะคิดมาก ไม่ใช่เขาอาจจะคิดมากวิตกกังวลอยู่พอสมควรจาก7ถ้วยบางครั้งเขาอาจจะต้องเยียวยาตัวเองสักระยะหนึ่งแต่ไพ่ The Star มาแล้ว The Star หมายถึงความหวังใหม่หมายถึงการฟื้นฟูหมายถึงการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายมันก็จะมีการเปลี่ยนผ่านนะเปลี่ยนผ่านจากคนที่เนี่ยแต่งตัวนะครับมอซอเนี่ยกลายเป็นคนที่มีระดับมี เขาเรียกว่าอะไรดับมี ยศถาบรรดาศักดิ์มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ฟื้นฟูจากสิ่งที่ลำบากกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมานะครับอันนี้คือเขาอยากจะทำให้เห็นว่าวัฏจักรนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงและไปต่อกับสิ่งดีๆเหล่านี้ได้เช่นกัน แล้วก็ฟื้นฟูมาถึง10เหรียญเลยทีเดียวเห็นไหมครับ The Star 10เหรียญคุณค่าของความหวังใหม่คุณค่าของความรู้สึกคุณค่าของสิ่งที่คุณกับเขามีมันก็จะประสบความสำเร็จเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับพัฒนาการอะไรต่างๆก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาโอเคดีแล้วก็มั่นคงเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับโอกาสดีๆมีโอกาสเข้ามาอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนอลิหมายถึงเราต้องมีสติในการปรับและการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเพราะว่าอะไรครับ การที่เราได้ราชาถือดาบกับราชินีถือดาบ นะมันแปลว่าเราต้องพยายาม ปรับและเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ วิธีการนะครับกลยุทธ์สิ่งต่างๆที่เราจะต้องหาจุดกึ่งกลางความรอมชอมสิ่งต่างๆมันถึงจะไปถึงนะจุดความสำเร็จได้อย่าง10เหรียญถือว่าโชคดีนะครับสำหรับชาวมังกรบางคนอาจจะมีคอมมิตเมนต์บางคนอาจจะมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีความสุขความสมหวังดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวมังกรได้มันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีตกในภพเรือนอลิแต่อย่างน้อยนะครับมันก็จะทำให้ตัวเราเอง ประสบความสำเร็จในการที่เราจะใช้สติใช้ความคิดนะครับแล้วก็ใช้รูปแบบในเรื่องของความอดทนความพยายามไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จได้อย่างเต็มที่วงล้อแห่งโชคลาภกับราชินีถือเหรียญมาคุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆนะครับความมั่นคงดีๆหรือความชัดเจนความเป็นรูปธรรมที่เขาคนนั้นอาจจะมอบให้กับตัวคุณทำให้ความสัมพันธ์มันดูมี นัยสำคัญตรงที่ว่ามีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ความมั่นคงหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของชาว มังกรได้อย่างเต็มที่นะครับประมาณนี้เลยเพราะว่า สิ่งอื่นๆนะครับมันกำลังจะตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนานะวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยมาถึง2ใบนะครับ Wheel of Fortune มา2ใบเป็นไพ่ double แปลว่ายังไงความรักของคุณก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงที่ตามมาแล้วก็ได้ความรักที่สุขและสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจจะเคยผิดหวังมาในอดีตแต่สุดท้ายคุณจะได้ความรู้สึกดีๆการพัฒนาดีๆเข้ามาแต่เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างโดยการที่เราอาจจะต้องลดความคาดหวังลงมานะครับเพราะว่า7ถ้วยบางครั้งเราอาจจะแบบคาดหวังกับความรู้สึกมากเกินไปคิดเยอะเกินไปจับต้นชนปลายไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราพยายามนิ่งเงียบมองถึง ความรู้สึกหรืออารมณ์หรือการมองถึงห้วงของจิตใจเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีคำตอบดีๆความรู้สึกดีๆที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปต่อก็ได้เช่นกันนะครับทำให้ความรักนั้นลงตัวถึง10เหรียญนะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับ ตัวคุณเองนะครับสำหรับชาวมังกรเนาะก็โอเคประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าเกิดต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้เป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจและ support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ